ที่จะออกมาจากที่นี่ได้
เฮ้ย
คือ
เฮ้
ฉันจะต้องผ่านที่ที่หนึ่งออกไปก่อน
ย
ฉันว่าฉันจะต้องเจอประตูมิติ
กายไก่กายกาย
มันต้องมีแถวนี้แหละประตูมิติ แถวนี้แหละต้องมีประตูมิติแน่นอน เชื่อฉัน เฮ้ยแต่ว่าฉันจำได้นะว่าประตูมิติอันนั้นก็ได้ มันมีโค้ดบอกมา ฉะนั้นฉันเห็นประตูมิติตั้งนานแล้วแต่ว่าฉันจะได้คนดู ดูกับความสนุกที่ฉันเคยทำมา เพราะฉะนั้นฉันจะทำต่อ
น้ำโตก่อนเลยเนี่ย
ขอบคุณนะทุกคน ที่คอยติดตาม บ๊อบ
โอ้ยแต่เมจิแกนู่น
ซีซั่นเท่าไหร่ไม่รู้กูจำไม่ได้
กินก็กินต้นวันปิ๊บเลยนะแต่ว่า ไม่หลงฝนไม่จะหล่นนะ
เราต้องไปทางนี้
กินอาหารแล้วฝนไม่จะ
ทีไอ้บ๊อบไปเร็วๆ ไอ้บ๊อบไปเร็ว บ๊อบฉันจะกำลังก็ฉันก็ไปแล้วอยู่เนี่ยไม่ทางตัน no ประตูมิติต้องอยู่ทางนี้ ฉันรู้อยู่แล้วนะว่าประตูมิติอยู่นี้แต่ฉันอยากให้คนดูอ่ะเพลิดเพลินไปกับความสนุก มาสิ โดนล็อกเฮ้ยแต่ว่าทางตันเนี่ยไม่โดนล็อก เชี่ยทางตันโคตรเย่ เฮียทางตันทางตันแต่กูก็หนีได้ มา ทางตันเหรอ เออก็ทางตันนั่นแหละ ไม่มันตามกูเยอะมากมันตามกูเยอะมาก ตันตันแต่กูไม่กลัว เฮ้ย มาสิมาสิ ฉันจะทำเพื่อ เมื่อไปกาที่กลับมานะอีกไม่ช้า หรือมันสัตว์บอกนั่นแหละ โลกของฉันต้องกลับมา ฮะพวกกัง ว่าง ฉันมัวไม่ได้เขามาจากมาทางนั้นได้ ต้องไปด้วยความรีบโอย ไอ้ อย่าไปว่านเขามัน อย่าไปกลัวมัน เราอย่าไปกลัวมันเราอย่าไปกลัวมันเอ้ย
มันเปลี่ยนกะกับมิ้นไง
มัน
มิ้นเข้ากลางวันมาเข้ากลางคืน
กู ฉันว่านะ ฉันว่าฉันต้องเข้าแล้วล่ะตอนนี้แหละ ฉัน กลับมาเลยลงมาแล้วไปกาวแล้วในที่สุดฉันก็กลับมา ฉันว่าฉันจะ ออกไปสักหน่อย ไปสู่บรรยากาศอ่ะเออ สู่บรรยากาศสักหน่อยดีกว่า เออไปสู่บรรยากาศสักหน่อยดีกว่าวะ ลงบันไดแบบดิจิตอลดิจิตอล ลงบันไดแบบท่าเดิม วิ่ วิ่ลงลงบันไดลงบันได วิ่ เฮ้ยสวัสดีแจ๋วสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีแจ๋วสวัสดีสวัสดี คุยกันอะไรอะเรื่องอะไรอะ เฮ้ยไอ้บ๊อบ ฉันมีของไว้ให้แก ฮะ แม่ฉันคือใครอ่ะฉันยังไม่รู้จักเลยอ่ะ เฮ้ยแกไม่รู้จักจริงดิ ฮึไม่รู้จักจริงเหรอ ลุกขึ้นมาก่อนเออ คุยเงี้ยมันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เชื่อเชื่อมาคุยดีๆมา ไอ้แจ๋ว มึงเลือกแล้วเดี๋ยวกูได้อยู่ตรงนี้ ได้ทำงั้นกูก็แย่แล้ว ฉะนั้นมันจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นกูก็น่าจะทำได้อยู่ โอ้ยน้องทำไงดีน้องไงดีอ่ะ ฉันจะคุยกับแก เฮ้ย สรุปอะไรไอ้เจียว สรุปก็แค่แม่แกตายนะ ฉันมีเรื่องให้แกคุยแค่นั้นแหละนะ ฉันมีเรื่องที่จะคุยแค่นั้นแหละ อ๋อไปแล้วเหรอมันไม่รู้จังไง เฮ้ยเนาะ เนาะมีแต่เรื่องแปลกเลยวันนี้ เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ แกนั่นแหละที่เป็นใคร อ่ะที่บ้านฉันนะเฮ้ย บ้านฉันไม่ใช่หรอ บ้านแกไม่ใช่อย่างนี้ ต้องการตีได้ ใช่ ไอ้บ๊อบได้ตายลงไป แล้วเหรอ อืมดูนี่ไม่ใช่ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบมันยังรอดอยู่แล้วมันก็ไม่เจ็บเลย แต่แต่เสื้อผ้ามันแปลกมาก เสื้อผ้ามันเปลี่ยน ตอนนี้มาคุกผ่านเพราะมันดำมาก ไม่ชุดฉันดำ คุยแก ตายซะ ไป คือ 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 อ้าว อ้าว ดิสัต เออถึงแล้ว เยอะ
กินแรงเดียวทุกกินใส่ มะนะ
มันเรื่องอะไรกันนะ
เหลือนะพอแล้ว
ไม่นะบ้าน ไม่นะ จะพาฉันไป ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าฉัน เตรียม ต่อสู้มาแล้ว แกจะเป็นใครฉันก็พร้อมสู้เสมอแหละ แกมันตัวอะไรกันแกมันพระเจ้าเนี่ย ฉันคือพระเจ้า